สวัสดีครับเด็กกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ มีสายเนาะสาย ให้เลือกเอาละกันครับ ท่านไหนชอบอันไหนผมก็ เก็บเก็บรวมๆกันให้เนาะเดี๋ยวมาดูทีละอันค่อยๆดูกันนะครับ อันนี้ อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นหัว ก็จะเป็นหัว C ซี เอ็ม แอล นะครับ อ่า ซี เอ็ม แอล แล้วก็จะมี อันนี้มีประมาณ อันนี้มันยาวไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เมตรนะครับ สอง มีกี่เส้นเนี่ย ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดเส้นนะฮะ เจ็ดเส้น นะครับ เจ็ดเส้น ไอ้ยาวนี่ สองถึงสาม เมตรนะ อันนี้จะยาวนะครับ อันนี้มี เจ็ดเส้นนะครับผม เจ็ดเส้นเนี่ยผมขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะ อ่า เจ็ดเส้น สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง ถ้าไปทำเองน่าจะตกประมาณเส้นละร้อยห้าสิบนะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ รวมๆกันนะครับ นี่ยี่ห้อรวม ยี่ห้อรวมมีแปดเส้น อ่า มีแปดเส้น รวมๆกันความยาวก็ หนึ่งเมตรบ้าง อันนี้น่าจะยาว อันนี้จะเมตรครึ่ง อ่า อันนี้ก็น่าจะ รวมๆยาวนะครับผม อ่า อันนี้รวมๆกัน นะครับ อันนี้กองนี้นะครับผม มันเฉลี่ยแล้วตกเส้นละห้าสิบบาทนะ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ อันนี้ตกเส้นละห้าสิบบาทก็คือสี่ร้อยนะครับผม ตัวนี้สี่ร้อย อันนี้ หัวหลีดนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นหัวหลีดกันนะฮะ หัวหลีด อ่ะ หัวหลีดนะ อันนี้ผมแยก ถ้ามันรวมกองรวมมันอาจจะแพงไปท่านก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ อันนี้ อันนี้สี่ร้อย อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ มันจะเป็นสายยาวนะครับผม อ่า สายยาว อันนี้ อันนี้ก็มีเม็ด เม็ดครึ่ง เม็ดหนึ่งบ้าง อันนี้รวมๆกันส่วนมากก็โดยรวมก็จะหัวหลีดนะฮะ อันนี้สี่ร้อยนะฮะ อันนี้ สอง สี่ หก แปด นี่ก็แปด ส่วนมากก็จะเป็นหัวหลีดนะฮะ อันนี้แปดเส้น จะมีเมตร มีเมตรครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แปดเส้นนะฮะ อันนี้นะครับผม อันนี้โดยรวมนะผมก็ตกอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับผม มันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผม อันนี้จะมีสายอื่นๆนะฮะ อันนี้มันจะเป็นสีดำหมดเลย อ่า จะมาด้วยกันนะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ อันนี้คล้ายๆมันติคอแต่ไม่ใช่นะ เส้นหนึ่งเนี่ยมันจะ มันจะมีสองเส้นนะ เส้นหนึ่งเนี่ย ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งประมาณนี้ เอ็ก แอล อาร์ ไม่รู้ใช้อะไรกัน นี่สองเส้น อีกเส้นหนึ่งก็จะประมาณนี้ นะครับ เส้นหนึ่งอ่ะมันจะมีสองหัว อีกเส้นนะ อีกเส้นจะอีกข้างหนึ่งจะมีสี่หัวนะ อันนี้มีสองเส้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ อันนี้ของถูกๆนะครับ อ่า อันนี้จะเหมาหรือต่อรองราคาก็ได้นะฮะ ถ้าเหมาหมดนะ อันเนี้ยไม่รู้จะขายยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เฉลี่ยแล้วนะครับ เอาไปสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะ อ่า ท่านแจ้งผมด้วยละกัน เดี๋ยวผมจะเรียงไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันลืม อ่า มันเรียงเริ่มใครจะเอาไหนเดี๋ยวต้องก๊อปรูปมานะฮะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆ multi-core แหละนะครับผม อ่า อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ตกเส้นละห้าสิบบาทส่วนมากก็จะเป็นหัว lead นะฮะ อ่า พอหัวหัว lead อ่ะมือหนึ่งมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วเส้นละห้าสิบมันตก ถ้ายาวๆเงี้ยปกติเมื่อตกเส้นละประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนะครับผม อันนี้ สี่เส้นนะฮะ ด้านหนึ่งเป็น jack phone อีกด้านหนึ่งจะเป็น เอ็ก แอล อาร์ นะครับผม สี่เส้นเนี่ยนะครับสองร้อยนะครับผม สี่เส้นสองร้อยค่าส่งห้าสิบบาทนะ เอางี้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง ตกเส้นละห้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาท อันนี้นะครับ อันนี้จะมีสี่เส้น อันนี้ประมาณสามเมตรนะ อันนี้มีสี่เส้น นะครับผม สี่เส้น อันนี้มันยาวนะ ยาวประมาณสองเมตรแหละ อันนี้ไปเลยนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะ อันนี้สายกองกองรวมกัน ส่วนมากจะเป็นสั้นบ้างยาวบ้างนะฮะ มันจะเป็นสายอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อันนี้มันมีเยอะนะ อ่า ผมเอาหลักๆที่ให้ดูก่อน อันนี้คู่กันจะมี เอ็ก แอล อาร์ อยู่ จะมีสายสั้นบ้างยาวบ้าง เนี่ย อย่างคู่เนี้ยนะฮะ อาจจะยาวประมาณเมตรหนึ่ง อ่า อันนี้สั้นแบบนี้ก็มีคู่หนึ่ง สั้นแบบนี้นะฮะ หา มีคู่หนึ่งจาก อี คิว เนี่ย มันจะมีกี่เส้นละ อ่า มีสี่ละ สี่ สี่นะครับ ห้า นี้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ มากองหนึ่ง กองนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับ กองนี้ รวมๆไปเลย ได้นะครับ ได้ สามร้อยห้าสิบ โอเค กองนี้กองใหญ่นะฮะ กองนี้จะไม่ต่ำกว่าสองเมตร จะเป็นของลีดนะครับผม จะขายเหมาไปเลย นี่มีสิบหกเส้นนะครับ อันนี้มีสิบหกเส้น อ่า ส่วนมากจะเป็นของลีดนะฮะ ลีด อ่า แล้วก็จะเป็นของลีดนะฮะ อ๋อ รวมๆกันนะครับ จะไม่ใช่ของลีดทั้งหมดนะบางที อ่า ยกตัวอย่างตัวนี้อ่าจะไม่ใช่ของลีดแต่ส่วนมากแล้วมันจะเป็นของลีดเกือบทั้งหมด นะฮะ นะครับ มันจะมีไม่กี่เส้นที่ไม่ใช่ของลีดนะฮะอาจจะมีเส้นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ย อันนี้สิบหกเส้นนะครับ ไม่ต่ำอันนี้สองเมตรขึ้นนะฮะสองเมตรขึ้นสิบหกเส้น อันนี้ขายอยู่นะครับเดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่งนะตกเส้นละเจ็ดสิบบาทนะตัวนี้มันจะจะไอ้นี่หน่อยหนึ่ง เจ็ดสิบสิบเส้นเจ็ดร้อยเจ็ดหกสี่สอง เจ็ดร้อย เส้นนี้เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยพร้อมส่งไปนะฮะ เส้นนี้นะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับผม อ่า สนใจติดต่อได้นะครับศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่เนาะ ท่านเลือกดูเลย นะอันไหนแพงไปถูกไปต่อรองก็ได้นะครับผมอันนี้สายที่ ไม่ได้ใช้ละนะครับผม ก็คือมันรกเลยเก็บออกนิดนึงนะครับ ส่วนมาก test ให้ลูกค้าผมไม่ได้เอาสายมือสองไม่ได้เอาสายมือหนึ่งเลย เพราะ test ของเดี๋ยวสายมือ สองเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ ก็เลยขายรวมๆไปที่จริงมันก็ใช้ได้ทุกเส้นนะฮะโดยรวมๆแล้ว สายไม่ค่อยมีปัญหานะ ดอกนะครับเหลือคู่เดียวนะดอกเก้าร้อยวัตต์ดอกละหนึ่งหมื่นหนึ่งเออดอกละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะ ท่านไหนสนใจติดต่อศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่นะครับ อืม โอเคเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอยู่จังหวัดไหนเม้นกันได้นะครับทักทายกันได้เลยนะครับผม อ่าทักทายกันได้นะครับ อ่าทักทายกันได้หมด PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้านะครับทักทายกันได้ ท่านไหนสนใจนะครับศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ทีมงาน PK Audio ขอ อำลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ